ลองทำ fruit roll-up ครั้งแรกสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูคลายร้อนกันค่ะเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือ
เม
fruit roll-up ค่ะ ส่วนวัตถุดิบก็หาซื้อได้ทั่วไปที่เซเว่นเลยนะคะ ก็จะมีทั้งไอติมแล้วก็เยลลี่ค่ะสำหรับเจ้าตัว
ค่ะ
fruit roll-up นะคะ เขาจะใช้เป็นแผ่นเยลลี่บางๆในการห่อไอติมค่ะ แล้วก็รอให้ไอติมแข็งนะคะ ตัวแผ่นข้างนอกมันก็จะกรอบค่ะแต่แผ่นเยลลี่ที่เขาใช้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงแล้วก็หาซื้อยากด้วยนะคะ
แต่
วันนี้เราก็เลยจะใช้เป็นเยลลี่ที่มีอยู่ในเซเว่นค่ะเผื่อน้องๆจะทำตามจะได้หาซื้อง่ายๆตอนแรกก็เอาเยลลี่มาวางซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ
ขั้น
จากนั้นเราก็จะตักไอติมใส่ลงไปในเยลลี่เลยค่ะ ไอติมอันนี้ก็ใช้รสอะไรก็ได้นะคะ ตามที่ทุกคนชอบเลยตอนต่อไปก็คือเอาเยลลี่มาห่อไอติมค่ะ
ขั้น
ห่อให้ครบทุกด้านเลยนะคะ อย่าให้ไอติมไหลออกมานะบอกว่าเมนูนี้นะคะ
จะ
เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้พิงจะทำ fruit roll-up สำเร็จหรือเปล่าจากที่ห่อเสร็จแล้วนะคะ
หลัง
พิงก็จะทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 คืนค่ะ ไว้ในช่องแช่แข็งนะจากที่แช่ไว้ครบ1คืนนะคะ
หลัง
ก็ลองเอาน้องออกมาเคาะดูค่ะ น้องแข็งเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าน้องจะกรอบแบบในคลิปต้นฉบับหรือเปล่านี้น้องก็คือติดถาดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตอน
ดึงยากมาก อันนี้ก็คือหน้าตา fruit roll-up ที่เราทำสำเร็จนะคะ ถึงหน้าตาจะไม่น่ากินแต่รสชาติอร่อยสรุปวันนี้เราก็ทำ
ส
fruit roll-up ไม่สำเร็จนะคะ มีใครอยากให้พิงทำเมนูนี้แก้ตัวไหมคะ ถ้าอยากให้แก้ตัวคอมเมนต์มานะ